ครับสวัสดีพบกันอีกรอบหนึ่งวันนี้เรามาถอด ซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ ตระกูลของ Honda กันนะตัวนี้เป็นของ Honda Accord นะครับ ถอดออกมาก็เห็น ชุดคลัตช์มันนะขั้นตอนการถอด ก็ไม่ได้ยากนะครับถอดออกมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนซีลโอริงทั้งหมด แล้วก็ปะเก็น นะส่วนระบบไฟฟ้านี่ก็ต้องเรียนรู้เรื่องวงจรไฟฟ้า นะครับถ้าสนใจที่จะเรียนซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ก็ทักมานะครับ ที่เบอร์ 0815140369 วันนี้ นะช่างนัดมาจากมหาชัยท่าฉลอม นะก็หา ประสบการณ์ความรู้เพิ่มเติมที่จะไป ซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ที่ อู่ช่างนัดที่อู่ชื่ออะไรนะ
ชื่อ PN Service ครับ
PN Service มีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เบอร์อะไร
088
088
241 4259 ครับ
ครับผมใครที่อยู่ฝั่งโน้นใกล้ๆก็ไปใช้บริการกันครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆขอบคุณครับ